ขับสบายไม่เกรงใจใคร ดุดัน ทิมสัน คุ้ม พาม้าเร็วมาเปลี่ยนยางครับท่านผู้ชมใช้มาสามปีกว่าแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ ยาง เนี่ยยางยี่ห้อนี้ทิมสันเนี่ยผมใช้มาสามปีกว่านะครับตั้งแต่ขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยมันมันไม่มีลื่นนะ ไม่ว่าฝนจะตกไม่ว่าถนนลื่นทับเส้นขาวเนี่ย ไม่มีลื่นเลย มันขับนิ่มตลอดนะครับแล้วก็ไม่เคยรั่วเลยนะครับยางเนี่ยครับผมมา ใช้ร้านเนี่ยประจำ นะครับ เนี่ยสามสามปีแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับยางทิมสันอันนี้เราไม่ได้อวยนะแต่ยางเขาดีจริงๆ นี่ครับ แอนเดี๋ยวมาดูก่อน นี่ครับ กับ Honda Wave ปีหนึ่งเก้า นี่ครับสมบุกสมบันเต็มที่ นี่ครับ ต้องบอกว่ายางมันดีมากนะขนาดว่า สามปีกว่าแล้วเนี่ยเนื้อยางยังยังยังดีอยู่เลย นะครับมันใช้ได้อีกนานแต่ว่ามันสามปีผมเลยต้องเปลี่ยน เปลี่ยนครั้งแรกก็ตอน หมื่นสองนะครับเข็มไม้หมื่นสองตอนนี้เข็มไม้มาที่ สี่หมื่นกว่าแล้วอ่ะเห็นไหมเพิ่งเปลี่ยนยางเนี่ยคุ้ม ถ้าใครจะเลือกเนี่ยอันนี้อย่างที่บอกคือผมไม่ได้อวย <laughs> แต่ว่าทิมสันเป็นยางที่ดีมากใช้ทน ไม่ลื่นด้วยนะครับ ฝนจะตกถนนจะลื่นยังไงคุณ ขี่ ไม่มีลื่นเลย นะครับแต่บอกว่าก่อนก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็อย่าประมาทนะครับ ดีที่สุดนะครับ
ไอ้จุ๊บยางอ่ะพี่ของพี่มันเป็น
ใช้คุ้มใช้คุ้ม
tubeless อยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
เราก็เปลี่ยนแค่ยางเดียวพอไม่ต้องเปลี่ยน tubeless ใหม่พี่
อ่าโอเคครับผมครับเห็นไหม
ประหยัดประหยัดไปอีก
เห็นไหม เห็นไหม น้องๆก็บริการดีด้วยนะครับไออันไหนที่
อันไหนไม่เสียก็ไม่เปลี่ยนพี่
ที่อ่าอันไหนที่ไม่เสียก็ไม่เปลี่ยนนะครับร้านนี้ไม่มีชาร์จนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่พี่
นี่ครับ อยู่ซอยหนามแดงนี่เอง เข้ามาประมาณเท่าไหร่นะโลนึงว่ะ
สองร้อยสามร้อยเมตรประมาณนี้
สองร้อยสามร้อยเมตรฝั่งซ้ายเนี่ยซอยซอยหนามแดงเนี่ย ติดป้ายเลยทิมสันเนี่ยครับ สำหรับคนที่ อยากใช้ยางทนๆนะแนะแนะนำร้านนี้เลยนะ